เราขับรถกลับบ้านดึกๆ บนถนนที่เปลี่ยวจัด จู่ๆ ก็เห็นใครคนหนึ่งยืนโบกมืออยู่กลางถนน ใจหนึ่งก็กลัว อีกใจก็สงสัยว่าคนบ้าที่ไหนมาทำอะไรตอนตีสอง เราชะลอรถลงแต่ไม่ได้จอดสนิท พยายามมองให้ชัดๆว่าเป็นใคร แสงไฟหน้ารถสาดไปที่เงาตะคุ่มๆ คนคนนั้นยังคงโบกมือช้าๆ แบบไม่มีเสียง ยิ่งใกล้เรายิ่งเห็นชัดขึ้น ใบหน้าเขาซีดเผือด ในตาโบลึก และที่สำคัญปลายเท้าไม่แตะพื้น หัวใจเราหล่นไปที่ตาตุ่ม ไม่ต้องคิดเลยว่านั่นคืออะไร เราเหยียบคันเร่งมิดทันที มองกระจกหลังเห็นแค่ความว่างเปล่า เหมือนเมื่อกี้ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง